ในวาระวันสำคัญของประเทศเรานะคะครั้งโบราณถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ซึ่งยังมีหลายประเทศที่ยังถือว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 16 เมษายน 2565 ย่าห่างเหินจากลูกศิษย์ไปนาน เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวที่ได้ข่าวในเรื่องของการโรคติดต่อทำให้ใจซึ่งแม้จะมีธรรมะที่จะเอามาปลอบใจตัวเองว่านี่คือกรรมของมนุษย์ทั่วโลก แต่ก็อดสลดใจไม่ได้ แต่ก็อย่างไรก็ตาม ย่าเชื่อว่าในปีใหม่นี้ ในมหาสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยค่ะ เหตุการณ์คงจะดีขึ้น เพราะการที่ย่ามีความคิดที่จะได้อัญเชิญแม่ธรณี ซึ่งท่านได้เคยมาปราบมารให้หมดสิ้นไปนะคะ ก็นึกถึงท่าน ก็มีไอเดียที่ได้ประกาศไปแล้วว่าเราจะปั้นรูปพระแม่ธรณีที่มีรูปแบบสวยงามนี่นะคะ ขึ้นมาประดิษฐานณวัดเก่าโบราณ ซึ่งได้เททองไปแล้วที่ลูกศิษย์ทั้งหลายได้ไปร่วมจิตร่วมใจนะคะ ย่าตั้งใจเลยว่ารูปทั้งหมดที่สร้างขึ้นมานั้น จะได้โปรดขึ้นมาเมตตาช่วยประชาชน ช่วยมนุษย์ทั้งโลกที่กำลังมีความทุกข์ยากต่อโรคระบาดครั้งนี้ให้หมดสิ้นไปนะคะ นึกถึงกึ่งพุทธกาลครั้งนี้ ภัยพิบัติครั้งนี้น่ากลัวเหลือเกิน สาเหตุจากที่มนุษย์เราได้ทำลายมันโลก แม่ธรณีท่านก็เดือดร้อนหลายอย่างที่ทำอะไรต่ออะไรทำให้เดือดร้อนกันไปหมดนะคะ ทรัพยากรทั้งหลายก็ล่อยหลอลง ก็อย่างว่าตรงกับที่พระพุทธองค์ท่านเคยพูดบอกว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนอนิจจังทุกขังอนัตตานะ พวกเราเกิดมานี้ก็เห็นแล้วว่าทุกข์นั้นเป็นอย่างไร สาเหตุแห่งทุกข์คืออะไร และวิธีดับทุกข์นั้นทำอย่างไร คืออย่างเดียว คือสิ่งที่เราจะเดินทางไปสู่ความสิ้นทุกข์นั้นก็คือพระนิพพาน คือมรรคมีองค์8 เพราะนั้นความ นำคำสอนของพุทธองค์นั้นมาปลอบใจตัวเอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี ก็อยากจะอวยพรให้ลูกศิษย์ของย่าที่ยังติดตามอยู่ จริงๆแล้วก็น่า อัศจรรย์นะคะ ที่สั่งสอนไปอบรมไปไม่ใช่น้อย เกือบทั่วประเทศ บางคนก็ยังมาส่งข่าวว่ารอดไปอย่างไร ระหว่างที่โควิด ปวดฟันก็จับหาย ก็ไม่ต้องไปหาคลินิกเขาปิดหมด ทุกคนก็กลัวโรคอันนี้ แต่ก็สามารถช่วยตัวเองได้ หลายอย่าง หลายคนที่โทรศัพท์มาขอบคุณ ย่าก็เชื่อว่า อันนี้เป็นตัวของท่านเอง เพราะท่านได้สร้างบุญบารมีแต่ปางก่อน ท่านจึงรู้คุณค่าของวิชา พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ ค่ะ ก็ดีใจด้วย อย่างน้อยบุญบารมีที่สร้างสมมา ก็คงจะมาช่วยกันนะคะ ก็จะบอกบุญอีกทีหนึ่งว่าเราได้เลิกที่จะได้ ยกองค์ท่านขณะนี้กำลังทำฐานค่ะ ทำฐานที่จะรองรับ องค์ท่านนะคะ กำลังทำอยู่ ก็พอดีโหนท่านได้ บอก ฤกษ์งามยามดีในวันที่ยกนะคะ มันตรงกับวันที่ 4 มิถุนา วันที่ 4 มิถุนาก็อีกเดือนสองเดือนเนี่ยนะคะ ก็ได้ฤกษ์งามยามดี ตรงกับวันเสาร์ เวลาที่ยกได้ฤกษ์นี่ค่ะนะคะ เป็นมหาฤกษ์ดีๆนะคะ ที่ เราจะยกขึ้นมา ตรงกับวันเสาร์ ที่ 4 มิถุนาค่ะนะคะ ที่ 4 มิถุนานะคะ จำไว้ด้วย ไปร่วมพิธี มีพิธีสงฆ์ มีพิธีพราหมณ์ แล้วก็จุดเทียนชัย ค่ะ จุดเทียนชัยที่จะทำให้ แม่พระธรณี องค์ที่จะเป็นที่ระลึกในวันนั้น ย่าไม่ได้สร้างมากนะคะ เอาพอที่จะไปเป็นกองทุน ให้กับแม่ธรณีสำหรับเด็กที่เรียนเก่ง แล้วก็ไม่มีทุนการศึกษา ก็มี ทั้งหมดก็โอนให้วัดให้หมด ตั้งเป็นกองทุนแม่ธรณี สำหรับช่วยเหลือที่จะสร้างเด็กเล็กต่อไปข้างหน้า จะเป็นกำลังของชาติ เพราะขณะนี้ เราต้องการกำลังใจกำลังจิต ที่จะช่วยให้เด็กทั้งหลาย นะคะ ไม่ต้องไปติดกับยาเสพติดติดกัญชาติดอะไรต่างๆ น่ากลัวเหลือเกินค่ะ ก็จะอัญเชิญท่านขึ้นมา ได้ช่วยปกปักรักษาคนทั้งโลกนะคะ พิธีพราหมณ์พิธีต่างๆสงฆ์ต่างๆ เวลาจุดเทียนชัย เวลาบ่าย 2 โมงค่ะ 27 นาที สิ้นสุดฤกษ์ บ่าย 2 โมง 34 นาที ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ ได้ไปร่วมกัน ใครต้องการที่จะมีแม่ธรณี องค์ที่บูชา ก็ขนาด 3 นิ้ว เอาไป ก็ เงิน10,000 บาทนะคะ แล้วก็ ขอให้โอนเข้าบัญชีวัดนะคะ บัญชีวัดนี่เขาก็ประกาศไปแล้ว เราไม่ ย่าไม่รับเงินไม่ต้องส่งมาที่ย่า แล้วก็ที่เอาเข้าบัญชีไอ้ใบที่เข้าบัญชี ของวัด เอามารับ นะคะ แม่ธรณีเอาไปบูชาที่บ้าน จะได้ขจัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งชั่วร้ายมารทั้งหลายให้ออกไปจากชีวิตท่าน ขอย้ำนะคะ ไม่มีการเรี่ยรายนอกนี้นอกที่นอก ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของย่าคนไหน ขอให้คุณไปชำระหรือว่าจะส่งเข้าบัญชีของวัด แล้วเราก็จะให้ตามที่คุณได้บุ๊กเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งหลายก็ประกาศครั้งนี้ ของย่าก็พยายามประคองชีวิต ให้ไปผ่านพ้นไป ทำให้สำเร็จเพื่อ มนุษย์โลกทั้งหลายที่จะ ผ่อนคลายความทุกข์อันนี้ไปให้ได้ ค่ะ อย่างน้อย ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ธรณีที่ท่านได้ปราบ มาร ให้กับพระพุทธเจ้า แต่ว่าลูกน้องของพญามารยังมีมากมาย รวมทั้งผู้คนที่ล้มตายเป็นร้อยร้อยล้าน ก็เป็นพวกสัมภเวสีหาทางเกิดไม่ได้ เพราะโรคระบาดนี้เขาไม่ได้ตั้งตัวก็กลายเป็นวิญญาณต่างๆเต็มไปหมด มันเป็นที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ย่าขอย้ำ ขอให้ทุกคนถือศีลห้า เพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะ ถือศีลห้าให้เคร่งครัด แล้วก็สวดพาหงทุกวัน ก็ขอเตือนอย่างนี้ค่ะ อย่างน้อยที่สุด ถึงแม้จะมีลูกศิษย์เป็นมากมาย แต่เขาก็คง อยู่ที่บุญบารมีของเขา ทุกคนที่เรียนไป ถ้ายังรักษา วิชาอันนี้อยู่ ทำโยคะชาติจักระ สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้รอดพ้นนะคะ ของย่าก็ไม่ได้ชักชวนนะ ย่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย เพราะ ร่างกายของย่า ได้ สร้างภูมิคุ้มกันได้ตัวเอง มันเป็นเครื่องจักรที่วิเศษ เพราะฉะนั้นเราระวังตัว เราไม่เที่ยวเตร่เราไม่กินเหล้าเราถือศีลเคร่งครัดนั้น มันก็สร้างภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว การทำโยคะต่างๆ ทุกคนก็แข็งแรงหลายคนลูกศิษย์ของย่ายังปลอดภัยอยู่มากมายทีเดียวค่ะนะคะนั้นในโอกาสอันเป็นมงคล ย่าถือว่าตั้งแต่ 16 เมษายน 2565 นั้น จนถึง 16 เมษายน 2566 ปีนี้จะเป็นปีที่พวกคุณจะโชคดีนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนจง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากโจรภัยราชภัยอัคคีภัย ภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง จะได้ไม่เผ่าผ่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุยืนยาวทุกผู้ทุกนามเทอญค่ะ สวัสดีค่ะ